ผู้ชายปากีไม่ดีแถมยังอันตราย อย่าเหมารวมนะคะ คนดีก็มี คนไม่ดีก็เยอะ ที่มาพูดไม่ได้เข้าข้างใคร เพราะคนเราเจอมาไม่เหมือนกัน ถ้าจะเตือนกันก็ควรเตือนในสิ่งที่ดี อย่าเจาะว่าเป็นใคร เพราะคนเรานิสัยไม่เหมือนกัน มีข้อดีย่อมมีข้อเสีย ถ้าเราเจออะไรไม่ดีก็แค่เลี่ยงแล้วก็จบไป ถ้าเราเอามาพูดต่อ จากที่ไม่ดีคนเดียว แต่เสียวกันทั่ววงการเลยค่ะ แล้วที่ขวัญมาพูดไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็น เคยค่ะ แต่แค่เลี่ยงที่จะไม่พูดถึง และถึงพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แถมยังทำให้คนอื่นไม่รู้ข้อมูลที่จริง คิดไปต่างๆนานา เข้าใจผิดทั้งๆที่ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเอง และทำให้ผู้ชายดีๆเสียหายไปด้วย อย่าเอาความคิดตัวเอง หรือเรื่องตัวเองไปเปรียบเทียบกับความคิด หรือเรื่องของคนอื่นนะคะ เพราะบางทีความที่เราหวังดีอาจจะกลายเป็นความหวังร้าย จำไว้นะคะ ประสบการณ์ของใครก็ของมัน ถ้าเขาฟังที่เราเตือนแล้วเขารอด แต่เขาก็จะไปเจอในสิ่งอื่นอยู่ดีจริงไหมคะ อย่าเอาประสบการณ์ของตัวเองมาทำให้คนอื่นกลัวไปด้วย เราเตือนเขาได้ และถึงแม้บางทีเราเตือนไปแล้ว มันเป็นกำหนดของเขา เขาก็ต้องเจอสิ่งสิ่งนั้นอยู่ดี ไม่ว่าจะดีหรือจะร้าย เขาก็ต้องเจอ เพราะว่าในชีวิตเขาถูกกำหนดไว้แบบนั้นอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่เจอในสิ่งที่เราเตือนก็ดีไป แต่เขาก็ยังจะไปเจอสิ่งอื่นอยู่ดีที่เราไม่ได้เจอเหมือนเขา เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของใครก็ของมันมันต่างกันนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือจะร้าย ถ้ามันถึงเวลาของเขา เขาก็ต้องเจออยู่ดี คนฟังก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ อย่าเชื่อไปหมดทุกอย่าง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะไม่ได้เจอคนดีๆแน่นอนค่ะ และขวัญจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ไม่ใช่แค่ผู้ชายปากีที่ไม่ดี หรือว่าอันตราย ผู้ชายทั่วโลกก็เป็นนะคะ เพียงแค่ว่าเราจะได้เจอผู้ชายแบบไหนแค่นั้นเอง ขวัญเชื่อนะคะว่าการที่เราจะมีใครสักคนดีๆเข้ามาในชีวิต หรือได้เจอคู่ครองดีๆในชีวิต มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราเป็นคนแบบไหน เราก็จะได้เจอคนแบบเดียวกันกับเรา เหมือนที่ทุกคนรู้กันว่าคนศีลเสมอกันมักจะได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีแน่นอนเราก็ต้องได้เจอคู่ครองที่ดี และสุดท้ายนี้ขวัญอยากจะฝากไปถึงสาวๆนะคะ ที่กำลังคบหากับหนุ่มปากี ถ้าเกิดว่าเข้ามาแปลกๆ มาเหมือนจะมาปอกลอกมาหลอกเรา ก็จงหลีกห่างไปให้ไกลๆเลยค่ะ เพราะขวัญเชื่อว่าสาวๆบ้านเราฉลาดคิด ฉลาดเลือก และ อย่าฟังความข้างเดียวนะคะ เพราะว่าผู้ชายดีๆก็มี ถ้าผู้ชายไม่ดีแค่หนึ่งคน มันก็จะทำให้ผู้ชายดีสิบคนเสียหายไปด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนที่ขวัญบอกฟังหูไว้หู ฟังเอาไปเป็นประสบการณ์ เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหมือนกำลังเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ให้รีบดีดตัวออกมาเลย อย่าสานต่อเด็ดขาดนะคะ และที่สำคัญเลย ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา เพราะว่ามันคือนิสัยคน